รับทุกท่านเข้าสู่ Channel อรวีแม่บ้านอเมริกาค่ะ ทักทายกันเหมือนเดิมเช้านี้ที่อเมริกา เพื่อนๆจะเห็นรถอยู่ข้างหน้านะคะ ก็เป็นรถเก็บขยะค่ะทุกคน เขาก็จะมาเก็บแบบนี้นะคะใน หมู่บ้านที่พี่อรวีอยู่เนี่ยก็จะเป็นทุกๆวันพฤหัสนะคะ เดี๋ยวพี่อรวีจะชะลอให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่าเขาเก็บยังไงนะเห็นไหมคะ เขาก็จะยกแบบนี้ค่ะ ก็จะดั้มลงไปข้างหน้าแล้วเขาก็จะทิ้งลงไปใน ด้านหลังรถเนี่ยสีเขียวเนี่ยนะคะ แล้วก็เขาก็จะอัดแน่นๆนะเห็นไหมคะ ทุกคนจ๋าเนี่ยเขาจะยกแบบนี้ค่ะ ยกเทลงไปเลยจ้า แล้วเขาก็จะอัดแน่นๆนะคิดว่านะจ๊ะ <laughs> เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ การจัดเก็บเขาดีนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นไหมเขามีวิธีการจัดเก็บของเขาเห็นไหมคะ ดีมากๆเลยนะทุกคนนะพี่หนิงชอบ นะคะ ความทันสมัยของที่นี่นะคะ ไม่จำเป็นต้องได้ใช้คนเยอะแยะลงมาวิ่งแล้วก็โยกนะคะ ทุกคนคะ พี่หนิงก็จะ พาเพื่อนๆได้มีโอกาสพาเพื่อนได้เห็น ได้เห็นเขามาเก็บขยะด้วยเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละจ้ะ ฝนตกนะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้ฝนตกจ้ะ พี่ระวีกำลังจะไปทำงานค่ะทุกคน นะคะ ก็ อัดคลิปไปด้วยแล้วก็คุยกับเพื่อนๆไปด้วยนะคะ เป็นเพื่อนร่วมทาง พี่ระวีนะคะ ขับแป๊บเดียวเองค่ะ ก็ถึงที่ทำงานแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้เขาก็กำลังก่อสร้างบ้านนะคะ เขาก็มาก่อสร้างบ้านช่วงปลายฝนต้นหนาวพอดีนะคะ ก็จะลำบากนิดนึงเนาะ ล้อรถพี่หนิงก็เปลี่ยนเป็นล้อ Snow Type แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะได้ยินเสียงรถดังนิดนึงนะคะ เพราะว่า ถ้าเราใส่ Snow Type มันก็จะ ล้อมันก็จะ ใหญ่ใช่ไหมคะ ก็จะเกิดการเสียงดังนิดนึงนะคะ ฝนตกนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมั้งคะเนี่ยฝนตกนะคะ ก็ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้ก็เป็น วันหยุดอีกแล้วนะคะ เป็นวันขอบคุณพระเจ้านะคะ Thanksgiving นะคะ ของคนที่นี่นะคะ พี่หนิงก็ จะไป ปาร์ตี้นะคะ รวมญาติของคุณแจ็คนะคะ ที่บ้านของป้านะคะ บ้านของน้าจ้ะบ้านของน้า น้าของคุณแจ็คนะคะ พี่หนิงก็จะขับแบบนี้ค่ะทุกคน ขับเรื่อยๆไม่รีบร้อนอะไรนะจ๊ะ ถนนที่นี่ก็ขับขี่ง่ายค่ะ แต่ถึงยังไงเราก็ต้องระมัดระวังนะจ๊ะทุกคนค่ะ ด้านหน้าที่จะตรงไปนี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะจ๊ะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียนค่ะ นะคะ ยิ่งช่วงที่เราขับรถระหว่างโรงเรียนเราต้องดูสัญญาณด้วยนะคะ ว่าถ้ามี flashing นะคะ เราต้องชะลอความเร็วลงให้เหลือ ยี่สิบ นะคะ ปกติแล้วเราวิ่งในเมืองนี้เราจะวิ่งประมาณ สามสิบห้า นะคะ ตอนนี้พี่หนิงก็วิ่งแค่ ยี่สิบห้า เพราะว่าไม่มีรถตามก้น แต่ว่าตอนนี้มีรถมาแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ที่โรงเรียนก็เด็กเข้าเรียนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ขับ สามสิบห้า speed up เลยจ้า ฝนตกปรอยๆนะจ๊ะเพื่อนจ๋า ฝนตกปรอยๆ ขับขี่ รถไปด้วยกันนะจ๊ะ เป็นเพื่อนพี่หนิงเดินทางหน่อยค่ะ อากาศที่อื่นเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะจ๊ะ เล่าให้ฟังด้วยว่าที่อื่นเป็นไงบ้างนะคะ ที่นี่สหรัฐอเมริการัฐวอชิงตัน เมืองสโปแคนวาเลย์ที่พี่อรวีอยู่ ฝนตกจ้า แล้วก็อากาศหนาวมากนะคะ แต่ก็ยังถือว่ายังไม่หนาวเท่าไหร่นะจ๊ะทุกคน เพราะว่าเช้านี้ก็แค่สององศาเองนะจ๊ะ ยังไม่ได้เข้าหน้าหนาวแบบเต็มตัวนะจ๊ะทุกคนค่ะ หิมะก็มาแบบแป๊บๆแล้วก็ไปแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็น roundabout ที่เขาเพิ่งทำใหม่นะจ๊ะทุกคนจ๋า ก็ขับขี่อย่างปลอดภัยนะคะ ระมัดระวังนะจ๊ะ พี่อรวีเป็นคนที่ค่อนข้างจะระมัดระวังในการขับขี่นะเพื่อนๆ จะไม่ค่อยเร็วมากนะคะ ก็ตามกฎจราจรเลยค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะทุกคน เห็นไหมทุกคนที่เคยติดตามพี่อรวีจะเห็นว่าแต่ก่อนเนี่ย พี่หนิงอรวีเคยทำคลิปวิดีโอนะจ๊ะ แล้วก็มีต้นไม้เปลี่ยนสีสวยงามเลยใช่ไหมคะ ถนนเส้นนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ใบไม้ร่วงหล่นลงแล้วนะคะ แต่ พูดไปแล้วมันก็เปรียบเหมือนชีวิตคนเราได้นะทุกคน บาง บางทีมันก็มีเป็นบางช่วงเวลาที่แบบว่า เราแบบ เหนื่อยท้อแท้หมดหวังสิ้นหวังเนาะ นะคะ แต่ว่าเราก็ ยังมีวันใหม่อยู่นะจ๊ะ ยังมีวันใหม่อยู่เสมอนะจ๊ะ เพราะว่า ชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ กล้องอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพี่อรวีก็ ขับแล้วก็ตัวนี้มันก็เลื่อนบ่อยๆเลยนะจ๊ะ ตัวที่ขาตั้งโทรศัพท์ในรถนะคะ พี่กำลังสั่งอยู่นะคะ ยังไม่ได้มาเลยนะจ๊ะทุกคนว่าจะเปลี่ยนตัวใหม่นะคะ ชีวิตคนเราก็เหมือนกับใบไม้นะคะ ก็มีร่วงโรยบ้าง แล้วก็ มีเศร้าใจบ้าง แล้ววัน สักวันหนึ่งมันก็กลับมาสดใสเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนเหมือนช่วงนี้เห็นไหมคะ ต้นไม้ร่วงหมดแล้วใบไม้ร่วงหมดแล้วนะคะ ไม่มีอะไรเหลือเลยนะคะ ต้นไหนทนทานหน่อยก็อยู่นะคะ ก็ยังมีใบอยู่ อันไหนต้นไหนที่มันถึงเวลาที่มันร่วงโรยมันก็ร่วงโรย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันตายจริงไหมคะ มันก็กลับมาอีกได้นะคะ ปีหน้า พอเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนฤดูกาลนะคะ มันก็กลับมาเขียวชอุ่มได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตของเราไม่มีอะไรแน่นอน เราจะต้องไม่สิ้นหวัง เราจะต้องสู้ต่อไปนะคะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเราต้องสู้ต่อไป พี่หนิงอรวีอยู่ที่นี่นะคะ ก็ไม่เคยท้อแท้กับชีวิตนะ มันมีเหงา มันมีเหนื่อยอยู่แล้วจ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าไม่เคยสิ้นหวัง ไม่เคยปล่อยให้ เอ่อ สิ่งแวดล้อมหรือว่าอะไรมากดดันตัวเองเลยนะคะ สู้แล้วก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ เลยสี่แยกไปนี่ก็จะถึงร้านอาหารแล้วนะคะ พี่หนิงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่หนิง ถ้าชื่นชอบได้เวลากลับบ้านแล้วแล้วจ้ะทุกคน ดูบรรยากาศสิคะ หมอกปกคลุมเมืองเลยจ้า ฝนตกทั้งวันค่ะทุกคน อากาศเย็นมาก หนาวมาก แล้วก็อีกสองสามวันนี้ก็คงจะอากาศคงจะติดลบนะคะ ก็เตรียมความพร้อมนะคะ อบอุ่นร่างกาย ไปไหนก็ต้องมีหมวกมีถุงมือ เตรียมพร้อมไว้เสมอนะคะ จากนี้ไปเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างถาวร ตอนนี้ก็เป็นฤดูเปลี่ยนนะคะ ช่วงเปลี่ยนฤดูฝนก็จะตกแบบนี้เป็นประจำนะคะ วอชิงตัน State เป็นเรื่องธรรมดาของวอชิงตัน State นะคะ ทุกคนก็จะมีฝนตกนะคะ ไม่มีใบไม้สวยๆให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะจ๊ะ ก็มีแต่ความแห้งเหี่ยวของต้นไม้นะจ๊ะทุกคน แล้วก็บรรยากาศฝนตกแบบนี้นะคะ ใบไม้ที่ปลิดปลิวนะคะ ปลิดปลิวเคว้งคว้างชีวิตฉันดังใบไม้ที่หลุดลอย น้ำตาฉันเป็นลำธารอาบรักที่ผิดหวังในตัวเธอ ร้องทุกข์กับพื้นทรายที่เพ้อใจไปรักเธอ จึงต้องมานั่งซึมเมื่อเพราะรักเธอเพียงข้างเดียว หยาดฝนข้ามฟ้าชี วิต ฉันปรารถนา เธอผู้เดียว รักเอ่ยเหมือนดังคมเขียว เกี่ยวแม้ข้าวที่เขียวยังคานา ฝนเอ่ยจงเป็นพยาน ข้าขอวานจงเมตตา จงช่วยทำให้ใจข้า ได้ล้างรา ลืมรักลงเห็นไหมคะยังมีรถเก็บขยะดูซิเขาทำงานทั้งวันพี่หนิงไปทำงานตั้งแต่เช้ากลับมาจนบ่ายสองโมงกว่าเขาก็ยังทำงานอยู่นะคะ เขาก็คงจะทำงานเต็มเวลานะคะ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะชีวิตคนเรานะคะก็ทำงานไปนะคะชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นรนต่อไปนะคะ อะไรที่เป็นงานที่เราทำแล้วเรามีความสุขนะจ๊ะเราก็ทำไปเราไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา โชคชะตาไม่ได้อยู่ชีวิตไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับโชคชะตานะคะชีวิตขึ้นอยู่กับเราลิขิตมันเองนะคะชีวิตลิขิตเองนะจ๊ะทุกคน อย่าไปโทษโชคชะตานะจ๊ะ คนเราไม่มีอะไรที่จะมากำหนดชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเองนะคะเราจะเดินไปซ้ายไปขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังนะคะ มองหน้ามองหลังหรือจะโดนวิ่งนะคะหรือจะเดินหรือจะคลานไปก็สุดแล้วแต่เรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ชีวิตเป็นของเรานะคะ ใจเราสำคัญที่สุดเอาชนะใจตัวเองให้ได้แล้วชีวิตเราจะมีความสุข ก็ใกล้จะถึงบ้านพี่อรวีแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้าก็พาเพื่อนๆนะคะขับรถ ไปทำงานแล้วก็ขับรถกลับบ้านนะคะวันนี้ก็เอาบรรยากาศในวันที่ฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วนะคะมาฝากเพื่อนๆทุกคนจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชม Oravee Channel แม่บ้านอเมริกา ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอย support พี่หนิงนะคะตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วค่ะก็กำลังจะเลี้ยวรถเข้าบ้านก็ขอบคุณกำลังใจนะคะก็รักษาสุขภาพเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพี่อรวีด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปจ้าถึงบ้านแล้วจ้าเพื่อนจ๋า ขอบคุณนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า